เบิดแล้วนี่นะ
ปามก็บ่ได้กินซ้ำบ่
อีหยังก็
ข้าวต้มแกงยอดปลา
โอ้ยวาสนาฟ้าก็นำบ่ฮอดซ้ำเลี่ยยังเลี่ยยังไปสำรวจเบิ่งด้วยหาได้ยังติดไม่ติดมือเมียบ้าน อืม
จ้าคุณไปเอาน้ำไอ้เจ้าอึ่งเราเอานี่เอามาเห็น
โอ้ ผมครับผมโอ้ยเดี๋ยวแต่โคกเป่านี่นะ
โคกเป่าไข่
อันนี้มาจากบ้านไหนครับนี่นะ
ไม่หลวงใส่ซิตี้ค่ะ
ห้วยหลวงใส่ธรรมดาบ่ได้ที่ต้องซิตี้นำตีห้วยหลวงใส่ซิตี้ เออทางน้ำมันนั่นติเฮืออืมห้วยหลวงใส่ซิตี้ค่ะ วันนี้มื้อนี้ได้ยังมาห้วยหลวงใส่นะ
ได้แกงยอดปาล์มข้าวต้ม
ข้าวต้มหม้อบักไงนี่นะ
เหลือแต่หม้อมัน
เหลือแต่หม้อมันโอ้ยวาสนาได้เห็นแต่หม้อเนาะ
โอ้ย
โอ้ยวาสนาน่ะไม่ได้กินเลยไม่ได้กินของห้วยหลวงไซเลย
เอานี้เอาตำซัวนี่ไปกินเลย
เขาให้มาบ้าน บ้านห้วยหลวงไซที่ว่าเฮ็ดเฮ็ดแพนำตีหือ
บ่ปรุงเบียร์ค่ะนั่นนะ
โกงเบียร์ตีนะ
เอาเอาใส่
อยู่ติดกันตี อืม ตำส้มหมดแล้วเหลือตำซัว หนึ่งถุงขอบคุณครับผมข้าวต้มหมดแล้วเหลือแต่หม้อ
ข้าวต้มหมดแล้วเหลือแต่หม้อ
สำรวจสิสำรวจสิ สำรวจหม้อบักใหญ่ปาดบ่เห็นฮอด บ่ติดหม้อจากหน่อยเบิดคักเบิดแน่เนาะแซ่บแซ่บ
สองถ้วย
ครับกิน
เศร้าพอดี
เออแซ่บคักแซ่บเนี่ยแซ่บแซ่บ
สองถ้วย
แซ่บจังติเราต้มห้วยหลวงใส
แซบกินถ้วยหนึ่งแล้วพอห่อเอาอีกถ้วยแซบค่ะ
อืม
เหลือแต่หม้อมันเลย
กับ กับตำบักฮุงติกับตำบักฮุงติ
ค่ะแกงปาล์มตำบักหุ่ง
แกงปาล์มตำบักฮุง
แล้วก็นึ่งข้าวเหนียวมา
โอ้ย นึ่งข้าวเหนียวพร้อม เบิดซ้ำเป็นไปลาย
เปลี่ยนใบลาย
อันนี้เจ้าไม้ที่ยกน้ำมานี่เจ้าไม้อีกทีเนี่ย
ค่ะเจ้าไม้
ฟาดมาตลอดพี่น้องลงทานมาตลอด ไปเบิ่งลงทานลงไม้ก่อนมานี่นะอ๋อนี่ มาแต่ไหนอีกนี่นะ
มาแต่บ้านกลางค่ะ
เอาบ้าน อ้าวบ้านกลางคือเก่า เออน้ำมาทีหลัง
จ้าน้ำมาทีหลัง
อ้าวกระบอกถากันเนาะเฮ้ย เออเล่นรถสาแนวกินเบิดแล้วเหลือแต่น้ำบัดนี้นะ จากบ้านกลางพี่น้องจากบ้านกลาง โอ้ยให้เว้าน้ำเนี่ยเด้อ แต่ก่อนนี่ผู้ใดเว้าบ้านกลางมาสอนความเพิ่นนี่เนาะผู้ใดผ่านบ้านกลางเว้าสนิทกลับบ้านบ่ได้ถึงเขาขาด มาสอนความเขาต่อ แต่ว่าบ้านกลางเว้ามวนเด้อ บ้านกลางพี่น้องบ้านกลาง
กลางไอ้ขวัญจ้ะ
ไอ้พวนบ้านกลาง
อาจารย์
ฟังไปฟังมาคือไทยลือนี่แหละพี่น้องคุณเจ้าเคยได้ยินเสียงไทยลือบ่
มี
ไทยลือในที่เว้าคือบ้านกลางนี่ก็ค่อยว่า
แม่นจ้าแม่น
แต่ว่าพวนนี่ ลองไปเบิ่งคลิปเด้อลองไปเบิ่งคลิปไทยพวนนะครับแล้วก็โลคลิปไทยลือ แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นเป็นพวนเนาะเฮากับพวนนำเพิ่นครับผม ตำบักฮุงบ่ตำบักฮุงพี่น้อง แซ่บเป็นตะนายแซ่บคักแซ่บนี่ น้ำมาที่หลังครับผม สาธุเด้อสาธุเด้อสาธุลงทานมื้อนี้ครับผม คลิปนี้เป็นคลิปของห้วยลวงไซห้วยลวงไซและ
ทงไทย
ห้วยลวงไซและบันก้างครับบันก้างครับผมน้ำมาทีหลังครับผม สาธุครับสาธุครับ